ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับมูลนิธิกระจกเงาสะท้อนปัญหาเด็กหายถูกหลอกไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนจะถึงวันเด็กแห่งชาติค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตัวแทนมูลนิธิกระจกเงาเผยสถิติคดีค้ามนุษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบคดีค้ามนุษย์รวมทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คดี รวมจับกุมผู้ต้องหา สามร้อยหกสิบหก คน และช่วยผู้เสียหายที่เป็นเด็กและเยาวชน สองร้อยสิบสาม คน จากทั้งหมด สามร้อยสิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้มีเด็กอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีอย่างน้อย สิบเก้า คนถูกหลอกเข้าแก๊งสแกมเมอร์ โดยชักชวนผ่านออนไลน์ ก่อนพาส่งต่อให้ขบวนการค้ามนุษย์ปัจจุบันอยู่ระหว่างติดตามช่วยเหลือเด็กอีก หก คนที่ยังไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ จึงฝากเตือนผู้ปกครองที่เตรียมนำลูกหลานท่องเที่ยวงานวันเด็ก ขอให้ระมัดระวังและเตรียมข้อมูลส่วนตัว กรณีเด็กหายหรือว่าพลัดหลงจากผู้ปกครองค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ